ราง หอมจีวร โอ้ยละนอ ละนา อันนี้แล้วศรัทธา ย้อนกล่าวโพธิราชท้าวสถิตอาจบัญชธร สถิตในบิงสอนอ่อนลางหอมเอ้ยผลปาน บ่มีคืนมีวันว่าสิมรณะสิ้นลงดับขันมันไหลห่าง สิ่งแปลกแปลกต่างต่างสีสถาบรูบ่สิโหอมสิไป คำแรกมาอุทยานดอกไม้ก็ได้เที่ยวแต่ในวังอยู่คมขังป่านนกดังขุนทองคาตุง ในที่กลุ่มพระลากบินทองเขาห่มเป็นกำแพงกวางใหญ่ บิดาคอยปัจจัยบ่ให้ออกประพาสเล่นไปแดนบ้านเดือดอินสถาน แล้วนอกครัวนั้นบ่ได้ผ่านไปใส่สาวสนบนางในคอยบำเลอถูกแรงสาว ทำแรงมาเจ้าเอ๋ยโพชนังเข้าจากเสียงพินระบำปีดังอยู่ถูกหน้าที่ ปากกดหินแผ่นนี้หากมีนี่แต่บอนเดียว ความสุขตกประชาราชกอดเที่ยวบ่ได้เที่ยวบ้านเห็นบ่มีคืนมีเวร ความลัง อยู่เพียง นาน บ่มีวันมียามว่าสิได้มองเห็นความเจ็บไข้ไอ้ขะเยอะโท ได้ยินแต่คนโศกตะโลโล นี่สิเอาแน่ บอนจังได้ ถึงนี้สัวต้องลาพอให้ได้ออกไปเที่ยวตะเวนหนูมนุษย์ดินชมโพเหมือนกิโลเลือลาน ตกมาคืนวันได้อยู่แต่บริเวณบ้านเกิดมันแสนลำคาญสุขกระไดเคยบาน วิชาการต่างต่างเรียนมาจบทุกด่านพอไปหาว่าจางมาสอนให้ กู สุแน ว การอาคมนับว่าดีนอครบแล้วอยากเห็นสิ่งบ่เรียนพบเห็นสิ่งควรบอนรบพอปัดมากวนหาม บัดนี้สมงามหน่อยโสทลาลูกกะใหญ่สิกอลาพอไปออกประบาทนอกห้องวิมานกวาง ให้สวงใจ เรื่องเป็นอยู่ในหัวใจดอกบ่ได้มีโบมองเห็นออกตะเวนชงคนแก่มาแต่ข้าวปวน มโนมนอยู่คือรอคิดขึ้นมาพอพระองค์แกนอยู่จอรอ คิดขึ้นมาพอโลกคือวังป่าสา มันเป็น นา นายสา ตกมาลาโอกาสอยู่วางวางพระองค์อย่างวนอกเป็นวนวนเวียนเวียนเปลี่ยนวนอยู่คือบา สังขารนับเมื่อสั่นคือดังนายโคบานตอนฝูงโคด้วยไม่ทอน บัดจุลาดมาแลนตอนสิตามลา อยู่บ่ วาง ครับโอ้ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อโอ้อยู่ดีสำบายเนาะคุณป่าเนาะครับผม โอ้ให้ได้ขึ้นพุทธ20 ล้านเด้อ แต่ว่ารางวัลที่หนึ่งผมเอาละละบางหัน แล้วตกว่าละโอกาสดูว่างว่างพระองค์อย่างวนอกเป็นวนวนเวียนเวียนเปลี่ยนวนอยู่คือบา สังขารานับเมื่อสั่นคือดังนายโคบานตอนฝูงโคด้วยไม่ทอน มัดจุลาดมาแลนตอนสิตามลา อยู่บ่ บาง พอพระองค์ทำแล้วสงัดดูพอกะหายหาทางไข่กะสันขีดบ่สวงเศร้าเบาได้ พอผ่านกับคนไข่บ่มีวันว่าสีสวง มีแต่เขตเป็นห่วงทั้งสิเดินภาคนา พาพระลุงจูบแม่ป่า หนีไปพ้น ว่าตะวน โอ้ยน้อยาย ขอบคุณหลายๆครับสำหรับเสียงตบมือเป็นมาลัยน้ำใจ